ສະບາຍດີ LT Vision แรงงานลาวอพยพ ส่งเงินกลับบ้านปีละ 412 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาครับ หนังสือพิมพ์เวียงจันทน์ไทมส์ได้อ้างรายงานฉบับหนึ่งครับ ระบุว่าพลเมืองลาวที่ทำงานในต่างประเทศ ส่งเงินกลับบ้านเฉลี่ยปีละ 412 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 1.45 หมื่นล้านบาท ซึ่งคิดเป็นร้อยละ 2.3 ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ GDP รายงานจากธนาคารแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว หรือธนาคารกลางลาวถูกเสนอต่อที่ประชุม เพื่อเปิดตัวนโยบายเกี่ยวกับการโอนเงินในลาวเมื่อวันพุธที่ผ่านมา โดยมีท่านสิทธิรส ราชพล อธิบดีสถาบันวิจัยการพัฒนา หรือ DRI สังกัดกระทรวงแผนการและการลงทุนของลาว และท่านชารี ทูลาดา หัวหน้าองค์การระหว่างประเทศเพื่อการโยกย้ายถิ่นฐาน ประจำประเทศลาวเป็นประธานที่ประชุม ทีมวิจัยสถาบันและองค์การทำการศึกษาเกี่ยวกับการโอนเงินในลาว ซึ่งผลการศึกษาบ่งชี้ว่าผู้อพยพลาวมักโอนเงินให้ครอบครัวเฉลี่ย 1 ใน 3 ของจำนวนเงินออมในแต่ละเดือน โดยผู้อพยพที่ทำงานในต่างแดน ส่วนใหญ่จะเป็นการโอนเงิน ผ่านผู้ให้บริการ เช่น ร้านขายของชำ ร้านโทรศัพท์ สถานีบริการเชื้อเพลิง และบริการออนไลน์อิสระอื่นๆ วิธีการโอนเงินส่งกลับบ้านข้างต้น หมายความว่าการตรวจสอบธุรกรรม และการปกป้องกระบวนการโอนเงินไม่สามารถตอบสนองความต้องการในปัจจุบัน โดยคำแนะนำที่อ้างอิงในผลการศึกษาจะสนับสนุนการปรับปรุงการจัดการโอนเงิน ซึ่งรวมถึงครอบคลุมต้นทุนในการโอนเงิน ท่านถนองไซ สุขคำทัศน์ รองอธิบดีสถาบันได้กล่าวครับว่าผลการศึกษาชี้ว่าการโอนเงินมายังลาวกำลังเพิ่มขึ้น และมีส่วนสนับสนุนการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศอย่างมีนัยสำคัญ โดยกระแสการโอนเงินระหว่างประเทศกำลังได้รับการยอมรับมากขึ้นว่าเป็นรายได้ที่สำคัญในลาว แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี